ค่ะลวดลายที่สองนะคะ ต่อจาก basic พื้นฐานที่ครูอยากให้นักศึกษาเนี่ยฝึกปฏิบัติสำหรับผู้ชายก็คือ side step นะที่แปลว่าไปด้านข้าง เพราะฉะนั้นจะเริ่มจากเท้าซ้ายก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม แตะแล้วแตะด้วยเท้าขวา จากนั้น side step ไปด้านขวาด้วยเท้าขวา ครูนับต่อเนื่องนะคะเป็นหนึ่งชุด สี่ ห้า หก แตะนะคะ เพราะฉะนั้นครูอยากให้นักศึกษาฝึกสักสองชุด เพราะฉะนั้นครูจะนับต่อนะคะ เจ็ด แปด เก้า แตะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แตะค่ะ ในช่วงแรกนี้ครูอยากให้นักศึกษาฝึก สองลวดลายนี้ก่อนนะคะ ก็คือลวดลาย basic พื้นฐานเดินหน้าถอยหลังกับ basic side step ครูจะทำต่อเนื่องให้ให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ basic ลวดลายพื้นฐาน basic walk ผู้ชายเริ่มจากขาซ้ายก่อนเริ่ม หนึ่ง สอง สาม แตะ สี่ ห้า หก แตะ เจ็ด แปด เก้า แตะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แตะ basic side step นะคะ หนึ่ง สอง สาม แตะ สี่ ห้า หก แตะ เจ็ด แปด เก้า แตะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แตะค่ะ อันนี้เป็น basic ช่วงแรกที่ครูอยากให้นักศึกษาฝึกการใช้เท้านะคะ